น้อมกราบท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งเจริญธรรมสำนึกดี ครูรุจิตอาสาหมู่มิตรดีทุกๆท่านค่ะ ชื่อณัชวรรณ ศรีเพชรส่องแสงชื่อเล่นหมวยอายุ ปีนี้ก็หกสิบหกแล้ว อ่า เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรเจ็ดปีและหกเดือนและบำเพ็ญ จิตอาสาผู้ควบคุมอยู่ อ่ามีมีจะมาส่งกันบ้านมีมีเรื่องผัสสะที่ เจอผัสสะมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดคิดว่าเออจะเอามาส่งให้ให้ฟังกันนะคะ มันเป็นผัสสะเกี่ยวกับเรื่องการทำกสิกรรม ไร้สารพิษเนี่ยค่ะ ก็ ไปโดนเจอลูกลูกชายเขา ห้ามไม่ให้เอาน้ำสมุนไพรในตัวไปลดผัก เขาเขาเขาแต่แต่คำพูดเขา เขาใส่อารมณ์ด้วย แล้วเขาก็ว่าเอาไปแล้วเอาเอาผักไปให้คนอื่นเขากินน่ะเขา คนอื่นเขารู้แล้วเดี๋ยวจะโดนเขาด่าเอาแต่เราเราก็เราก็ย้อนไปคำนึงแล้วเราก็นิ่งไปก็เงียบไปแต่แต่ก็โกรธอยู่นะคะก็ก็ไม่ได้โต้อะไร ก็ก็เล่นเอาน้ำตาไหลอะค่ะแล้วก็ลูกสาวเขาก็โทรมา ปรับความเข้าใจกับแม่เขาว่า เขาจะหาทางออกให้ว่าอ่างั้น เขาเขาจะให้แม่เอ่อ ทำน้ำหมัก น้ำน้ำหมักสมุนไพรมาลดแทน เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะใช้ปุ๋ยอะไรใช่ไหมมันมันไม่ได้แล้วเขาเขาก็ เราเราเราก็ย้อนเข้าไปว่า อ่า ที่ที่เราให้เขากินเนี่ย เราให้ยาพิษเขากินเหรอ แล้วแล้วแล้วที่เขาไปซื้อมาเนี่ยเขาซื้อยาพิษมากินใช่ไหมเขาต้องตายผลส่งแล้วกว่าเขาจะรู้เนี่ย มันก็สายไปแล้วก็ก็ย้อนกับลูกสาวไปนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ย้อนกับลูกชายเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดวิทะวิวาทะกัน ก็ลูกสาวเขาก็รับฟังแล้วเขาก็ว่าเออเขาก็หาทางออกให้แม่ตรงตรงนี้ไปแล้ว อ่าแล้วก็พอดีแต่ใจจิตเราก็ยังไม่ลงหรอกเราก็ยัง ก็ยังน้ำน้ำตาร่วงอยู่ก็พอดีกับน้องแทม เอ่อน้องเอ่อเอ่อน้องแทมเขาก็โทรมาโทรมาคุยเรื่องธุระก็พอดีก็เลยเรากำลังแบบว่ายังเศร้าๆอยู่ก็เลยพูดให้ฟัง แล้วแล้วก็พูดกับน้องแทมไปว่าเออก็ก็ ก็รู้รู้นะว่าตรงตรงที่เราโดนเนี่ยนึกถึง ก็เราก็นึกถึงไปว่าเราเคยโดนสมัยก่อนเนี่ย เราเคยเอ่อ เอ่อรังรังเกียจเอ่อย่าทวดอ่ะเอาน้ำเอาน้ำสมุนไพรในตัวนี่แหละค่ะเป็นรสผักแล้ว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 พวกเราก็ไม่กินกัน ว่าเอาตรงนี้มันมันย้อนมาย้อนมาให้เรา ให้เราต้องรับ รับรับรับใช้รับ อ่ารับรับวิบากตรงนั้นไป แต่ทีนี้ก็ก็รู้ก็ทั้งรู้นะแล้วจนจนแบบว่าอ่าน้องน้องน้องเอ้ยน้องพี่เลี้ยง อ่าน้องแทมอะค่ะก็ก็พูด พูดพูดพูดอยู่ สักพักหนึ่งก็ แบบเออเราก็เริ่มเริ่มจิตก็เริ่มลงว่าอ๋อ ใช่เลยเออว่าเราต้องยกยกยกประโยชน์ให้กับลูกชายว่าเขา เขาเขามีมีอ่าชี้มาดึงมาดลให้กับเขามาชี้ให้ ให้เราต้องชดใช้ตรงตรงตรงนั้นไปเพื่อเราเราก็ควรที่จะยินดี ยินดีที่จะชดใช้ แล้วก็อ่า ชดยินดีที่จะชดใช้แล้วก็รับแล้วก็หมดไป อ่ารับ แล้วก็ก็ดีใจค่ะที่ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็จิตก็ลงลงแล้วแล้วก็อืม มีความสุขดีแล้วเราแต่ผักเนี้ยเราก็ เมื่อเช้านี้ก็เราก็ยังแบ่งปันให้กับญาติอยู่เขาเขามาเราก็ถามว่า อ่า ให้ไปเนี้ยกินไหมเขาบอกกินเขาบอกเขากินแล้วแล้วเราบอกเราก็ถามว่าเอานู่นไหมเอานี่ไหมเขาก็เอาเขาก็อยากได้แต่เราก็บอกเขานะอันเนี้ยลูกลูกสาวอ่ะเขาก็ เขาก็ห้ามไม่ให้เราบอกใครเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่กลุ่มเล็กๆมันยังไม่ได้ คนข้างนอกเขารับไม่ได้แต่เราเราก็ไม่ได้รับปากว่าเราจะเราจะไม่พูดแต่เราก็พูดเราก็พูดเราให้ใครเราก็พูดให้ฟังอย่างเงี้ย เราก็ว่าอ่ะถ้าเขารับได้ เขาเขาเอาไปกินก็ได้ถ้าไม่เอาไปถ้าเขาจะรังเกียจจะไม่เอาก็ไม่เป็นไรเราเราก็ไม่กลัวตรงนี้เราไม่กลัวเราก็ว่ามันเราก็ว่าตรงเนี้ยมันเราไม่ได้เอายาพิษให้เขากินใช่ไหมคะแล้วก็ ที่เขาไปซื้อซื้อมาเนี่ยยาพิษทั้งนั้นรู้หรือเปล่าอ่ะ เราเรา เราก็พูดเมื่อเช้านี้ก็พูดไปแล้วก็มองดูเขาก็นู่นนี่เขาก็อยากได้นะเขาก็ก็ก็ได้แบ่งปันไปอีกแล้วรอบนึงก็ อ่ามาส่งแค่นี้ค่ะก็ เบิกบานแล้ว <laughs> ค่ะ ชดชดใช้ไปแล้วเบิกบานไปแล้ว ยกประโยชน์ให้ลูกชายไปแล้ว ขอบคุณนะคะที่ให้ส่งกันบ้าน อ่าประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนาบุญกับอาณาชวันนะคะ ค่ะ ถ้า ถ้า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 ไม่ได้ลดด้วยน้ำ ถ้าไม่ได้ลดผักด้วย น้ำน้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะใจเรายังยังยังสบายอยู่ไหมคะ คือถ้าถ้าลูกบอกไม่
ถ้า ก็ก็เตรียมเตรียมจะทำอ่ามีการทำแบบเอาเศษอาหารมาหมักหมักเอาไว้ในดินอยู่มั่งแล้วแล้วก็หญ้านี่เราก็หมักหมัก เราก็เตรียมเอาตรงนี้แล้วเราก็กะว่าถ้าไม่งั้นจริงๆก็อาจจะไปซื้อปุ๋ยปุ๋ยคอกที่เขาผสมมาแล้วเจือจางตรงนั้นช่วยด้วย แต่เราก็ยังแอบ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 เอา คือก็ก็คือเอาเอาเอาไปลดอีกนั่นแหละแต่ว่าลดลดแค่ตรงที่เรากินนะคะต้นที่ว่าเราเราจะกินตรงเนี้ยเราไม่ได้ให้ใครตรงเนี้ยค่ะ ก็ก็คิดว่ามันคงจะไม่เป็นไร อันนี้เราไม่เสียคำพูด ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำอ่าปุ๋ยปุ๋ยน้ำหมักอะค่ะไปลด ซึ่งเราของเราก็งามดีนะต้นเรางามดีแล้วก็ผักเราก็งามแล้วก็ แมลงอะไรก็ไม่ค่อยกิน ญาติเขายังแนะนำเลยว่าเออถ้าจะไร้สารพิษนะเขาก็บอกสูตรมาให้เอานะเอาเอาสะเดามาหมักกับน้ำแล้วก็มาฉีดเพื่อไล่ ไล่ไล่แมลง แต่เราของเราก็แมลงเขาก็กวนน้อยอะค่ะก็ แต่เราก็พูดเราก็พูดพูดว่าเอาเอางั้นเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำก็ไม่เสียหายอะไร
ดรเฉงจะเพิ่มอะไรหน่อยไหมคะ ดรเฉงปิดไมค์
ค่ะ เรื่องต่างๆก็ให้ประเมินเรื่องวิวาทะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่ต้องประเมินว่าแนวโน้มของลูกชาย เราก็ปรารถนาดีที่เราอยากให้ลูกชายเรากินพืชผักไร้สารพิษใช่ไหมคะ แต่เราก็รู้ว่าน้ำปัสสาวะก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้ เพราะนั้นมันต้องประเมินค่ะว่าเออถ้าเราทำต่อตรงนี้ไปเนี่ยลูกชายมีโอกาสที่จะได้ทานไหม หรือว่าช่วงนี้เรายอมก่อนแบบที่ลูกสาวแนะนำ นะคะ ไม่ใส่ตัวเนี้ย นะคะ แล้วให้เขาได้กินพืชผักไร้สารพิษไปร่วมกันกับครอบครัวสมานสามัคคี แล้วในอนาคตเราค่อยลองใส่ใหม่ <laughs> ตอนที่เราเริ่มคุยกันได้ คือตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มันยังไม่ถึงสถานการณ์ที่คุยกันได้อะค่ะ เพราะนั้นการคุยขึ้นกับการประเมินของคุณอา ซึ่งคุณอาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ชัดเจนที่สุดว่าเออทิศทางของลูกชายเนี่ย ถ้าเรา อ่ะยืนยันที่เราจะทำแบบนี้ ลูกชายมีโอกาสที่จะใกล้เข้ามาหาเรามากขึ้นหรือน้อยลงยังไงอะค่ะ
คือคือถ้าถ้าเขาเห็นตรงๆอ่ะ เขาเขารับไม่ได้
อ่า
แต่แต่ ว่าเอาเอาตรงที่ว่าเราอยู่ตรง ข้างๆบ้านเนี่ยมันมันจะมีน้ำแบบว่าใช้มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยมา มามาเป็นแอ่งอ่ะเราเอามาลดอ่ะเขาไม่ว่าอ่ะตรงนี้เขากลับไม่ว่า
อ่า
เออก็ ก็ ก็ว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่ว่าแต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบว่า เพียวๆตรงๆเลยแล้วก็ยกไปไปลดแปลงนู้นไงแปลงนึงเขาเห็นตรงเนี้ยเขาว่า
อ่า นะคะ ก็ลองประเมินดูนะคะว่าเออถ้าถ้าเราทำแบบที่เขาว่าเราก็ได้ประโยชน์ดิเราก็ เราก็ยังได้ทำสิ่งที่เราต้องการอยู่เพียงแต่ว่าวิธีการแค่ลดลงนะคะแล้วเขาก็สบายใจนะคะ
ค่ะก็
สุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งเขาก็จะมีโอกาสที่จะได้เห็นในสิ่งที่คุณแม่เห็นมากกว่าหรือเปล่าก็ลองไปประเมินดูนะคะสถานการณ์ต่างๆ
แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ทำเขาก็ให้ทำ
อ่าก็นั่นแหละค่ะผู้อยู่ใกล้จะประเมินสถานการณ์ได้ดีค่ะว่าทางไหนที่สุดท้ายที่จะ เอ่อสันติสุขที่สุด ค่ะ
ก็ยอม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 ไปก่อน
ใจยอมใจยอมด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ยอม
<laughs>
ใจยอมด้วยนะคะค่ะจะได้ไม่ทุกข์
ค่ะลองดูค่ะ
ค่ะยอมค่ะใจยอม ไม่ทุกข์แล้วค่ะไม่ทุกข์ ก็เรามาส่งมาส่งให้ฟังดู
ค่ะ
คลิปนี้อนุญาตให้เผยแพร่ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะได้
ค่ะ
ถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้ค่ะ
เออ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนลูกชายมาดูเนี่ย
<laughs>
เออเขาเขาไม่ไม่
<laughs> เดี๋ยวลูกชายจะทราบอันนี้
คงจะไม่สนใจมั้งไม่เห็นลูกสาวก็ไม่เห็นสนสนใจเลย
ค่ะอันอันนี้มัน
ค่ะ
มันโสมันเขาเรียกว่ามัน ไปในอากาศนะคะ ไม่ได้ค่ะ มันจะเด้งมาตอนไหนก็ได้ค่ะ ค่ะงั้นก็อนุโมทนาบุญนะคะเชิญท่านต่อไปค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญอมรรัตน์ค่ะ
กราบคารวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เสียงยังไม่สุด กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อสิริรัตน์ธนพรไพศาลนะคะชื่อทางธรรมของพิมพุทธอายุหกสิบหกปี เป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญเก้าค่ะ จบอริยะ ปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอริยะปัญญาโท สถาบันวิชชาราม แล้วก็ จบปริญญาตรีอาสมศิลป์สาขาผู้ประกอบการสังคม แล้วก็จบจากคณะทันตแพทย์จุฬาค่ะ สาเหตุที่เข้ามาในแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็คือ เป็นคนรักสุขภาพนะอยากดูแลสุขภาพ แต่ก็ได้ two in one ค่ะ ก็คือ อยากสุขภาพแต่เราก็ได้ธรรมะไปพร้อมๆกัน แล้วก็คิดว่าธรรมะ ทางนี้ตรงที่สุดแล้วนะคะ เพราะมันง่ายค่ะ มันเห็นชัด ก็คือลดกิเลสด้วยการ ลดเรื่องอาหารเนี่ยค่ะ เห็นชัดมากนะคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่า อาจารย์หมอเขียวเนี่ยมีวิธีการแยบคายมากเลย ให้คนมาลดกิเลส ด้วยการดูแลสุขภาพตนเอง นะคะ ก็เห็นด้วยก็เลยมาเป็นจิตอาสาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ค่ะ วันนี้ก็จะมาส่ง